สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Five Nights at วันนี้ผมมาลงคลิป เนื่องจาก ตอนนั้น ผมลงไปทำไมผมไม่รู้เลยสงสัยแม่ผมลง แม่ผมลงบ่อย โอเค ผมเพิ่งส่งไปเมื่อกี้นี่ เพิ่งเล่น ถ่ายคลิปแล้วลืม อัดเสียง ถ่ายคลิปแล้วลืมเสียงโอ้ย ลืมดูตลอดเลย โดยเฉพาะไอ้บอลลูน ไอ้เด็ก ดูอะไร แอนเดอ แอนเดอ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  เอนโดสโกโลโต นะ ก็เปิดภาษาเอาโคตรเปลืองเลย ไอ้นี่เปลืองมากเลย ภาพเปลืองเปลืองไฟมาก ดูนี้ว่า อ๋อ ยานี่ ลีลาอะไรกันนะ ทุกข้างลีลาเลยนะ จะลีลาอะไร ไม่ผมก็ไม่ ไหนวะเนี่ย หมดเลยเหรอนึกว่าไม่หมดเนี่ย ว้าว49อะไรเนี่ย อะไร คุ้มไหมเนี่ย คุ้มอยู่ อันนี้ก็เก็บ F ฟรีตอนนี้เลเวล8ยังไม่เลเวลดับ จับได้ จับได้นาน กูรีบออกเลยกูรีบออกเลย กูเจอคนนี้กูไม่กล้าเล่น คือถามว่าทำไมไม่กล้าเล่นครับ ถาม ความถี่ต่ำมากเปลืองแบตเตอรี่ โอเค เมื่อกี้ก็อะไรไม่รู้ ร้านค้าหนึ่ง ไม่น่าซื้อแล้วกันนะ เงินก็ไม่พอเหรียญไม่พอเลย อันนี้อะไรเนี่ย แพ็ค1แพ็ค2แพ็ค3ให้10อัน สุ่มว่าจะได้ตัวอะไรที่ดูดมา ฮะ หมายความว่าไง นี่ก็ได้ บอนนี่กับไอ้ เฟรดดี้เฟรดดี้จับง่าย แต่บอนนี่โคตรจับยากกว่าจะได้ตัวมันหมา โคตรยากเลย จริง อ่ะว่าจบคลิปเป็นเท่านี้งั้น เจอกันใหม่ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง ถ้าอยากทำอะไรก็บอกใต้คอมเมนต์เลย งั้นผมลา